เบาหวานขึ้นตา หมากคลั่งรักคิมเบอร์ลี่จนเก็บทรงไม่อยู่เห็นแล้วทั้งยิ้มทั้งฮา อีกหนึ่งคู่รักของวงการบันเทิงที่หลายคนเชียร์อยากให้มีข่าวดีเหมือนคู่อื่นๆสำหรับคู่ของนางเอกคิมเบอร์ลี่กับพระเอกสุดหล่อหมาก-ปริญถึงวันนี้ทั้งคู่จับมือดูแลกันฝ่าฟันดราม่าอุปสรรคมากว่า 7 ปี แล้วแถมฝ่ายชายยังเคยออกปากว่าเธอคนนี้แหละคือเจ้าสาวสำหรับเขาเท่านั้นไม่พอ ยังให้แหวนแทนใจกันแล้วด้วยคาดว่าอีกไม่นานเกินรอคงได้ยินข่าวดีของคู่นี้แน่นอน อย่างล่าสุดก็มีโมเมนต์ให้แฟนๆ MK ได้ฟินกันยิ้มแก้มแตกอีกครั้งเมื่อแฟนๆ รีเควสให้หมากอวดภาพแอบถ่ายของฝ่ายหญิงที่เห็นแล้วรู้สึกดีต่อหัวใจ อย่างรูปที่ทำให้ยิ้มและรูปที่ทำให้ขำ ซึ่งเป็นอีกมุมน่ารักน่ารักโกโก้ของสาวคิมที่มีแต่พี่หมากเท่านั้นที่จะได้เห็นแค่คนเดียว เป็นภาพ unseen สุดๆ ขอขอบคุณที่นี่ .com มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ทราบถึงการอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางช่องของเราและ เป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ